รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเยี่ยมชมการทดสอบนวัตกรรม รถเกี่ยวข้าวแบบเดินตามขนาดเล็ก วันที่ 22 มกราคม 2564 ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะเดินทางไปเยี่ยมชมการทดสอบการปฏิบัติงาน นวัตกรรมรถเกี่ยวข้าวแบบเดินตามขนาดเล็ก โดยมีดร.ทองเปลว กองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสัญญาแสงพุ่มพงษ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมชลประทาน ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายประพิศ จันมา รองอธิบดีกรมชลประทาน ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ณ แปลงนาสาธิตของนางอาอีซะ สลัมศรี แขวงคลอง 12 เขตหนองจอก กรุงเทพ ตามที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยเกษตรกร ชาวนา ได้มอบนโยบายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พัฒนานวัตกรรมทางการเกษตร เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้กับชาวนา ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรคิดค้นและพัฒนาโครงการนวัตกรรมเกี่ยวข้าวแบบเดินตามขนาดเล็กขึ้น โดยใช้ตัวรถของรถไถนาแบบเดินตามทั่วไปที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนำมาติดตั้งกับเครื่องยนต์ดีเซล และเพิ่มเครื่องตัดและกลไกสำหรับใช้เกี่ยวข้าวในแปลงนา รวมไปถึงพืชการเกษตรอื่นๆทั่วประเทศ
วันนี้นะครับเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ มอบหมายให้กระทรวงเกษตรเนี่ย มาดูในส่วนของนวัตกรรมในการที่จะลดต้นทุนนะฮะในการผลิตด้านการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยข้าวนะฮะซึ่งส่วนหนึ่งที่ท่านบอกมาก็คือให้ไปดู ในส่วนของรถเครื่องตัดหญ้านะครับที่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นขนาดใหญ่ สามารถให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้ได้ทั่วไปนะฮะ ก็ได้ จับมือกับทางกองทัพไทยนะครับ ซึ่งท่านพลเอกธวัชชัยนะฮะ ชวนสมบูรณ์ท่านเป็นตัวแทนมาแล้วก็นักวิชาการต่างๆนะครับกับกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ได้ดำเนินการในการสร้าง รถตัดข้าวนะครับเกี่ยวข้าวตรงนี้ขึ้นมานะ ซึ่งผมคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพ นะผมได้ไปลองสักครู่เนี่ย ทุกท่านก็คงเห็นนะครับว่าสามารถตัดได้และหลังจากนี้ ก็จะให้สวก.นะครับดูในส่วนของงบประมาณในการวิจัยเพิ่มขึ้น ที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะ ทำได้มากกว่านี้นะครับวันนี้เนี่ยเราตัดได้ ชั่วโมงละไร่เศษนะครับ ก็เป้าหมายของเราก็ต้องตัดได้ชั่วโมงละ 2-3 ไร่นะต่อเครื่องเล็กๆซึ่งก็ต้องมีการลงทุนทำให้ใช้ง่ายขึ้น เกษตรกรเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับและถ้าเราสามารถทำวิจัยนวัตกรรมตรงนี้ไปถึงจุดที่เราต้องการเนี่ย ก็จะ นำเสนอเป็นนโยบายรัฐบาล ครับในการที่จะให้เกษตรในส่วนของเกษตรแปลงใหญ่ ส่วนของวิสาหกิจ ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยได้มีเครื่องตัดหญ้าตรงนี้ไว้บริการเกษตรกรครับ